สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวนะคะ การเปลี่ยนแปลง การเดินทาง การที่เอาชนะปัญหาอุปสรรค การพยายามต่อสู้นะคะ การไม่ย่อท้อนำมาซึ่งชัยชนะ ด้านการงานสัปดาห์นี้นะคะ เป็นช่วงที่เหมาะกับการพรีเซนต์ การนำเสนอ การเข้าประชุมนะคะ การพบปะคนหมู่มาก การนำเสนอโครงการ สินค้า หรือเปิดตัวธุรกิจ การเริ่มต้นทำงานที่ใหม่ๆ ช่วงนี้ชาวตุลจะเตรียมตัวมาดีนะคะ ได้รับความไว้วางใจมากขึ้น ด้านการเงินนะคะ เงินทองหายากช่วงนี้แต่ชาวตุลนะคะ ก็มีโชคเรื่องของลาภลอยฟุกๆนะคะ มีโอกาสถูกหวยรวยหุ้น หรือได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง บางรายเกี่ยวกับการใช้จ่ายเรื่องของการเดินทาง การใช้ยานพาหนะเป็นต้น ด้านสุขภาพสัปดาห์นี้เกี่ยวกับระบบหมุนเวียนนะคะ ธาตุน้ำต่างๆ ระบบเลือด ระบบขับถ่ายหรือการเดินทางขึ้นรถลงเรือ ช่วงนี้ก็ต้องอย่าประมาทนะคะ ดูแลตัวเองให้ดี คนโสดสัปดาห์นี้มีเกณฑ์พบเนื้อคู่ที่ถูกใจ การเดินทางทำให้พบรัก หรือคนที่เป็นราชการนะคะ คนทำงานที่อยู่บริษัทที่มั่นคง หรือมีความรู้ความสามารถนะคะ ก็ดึงดูดสำหรับชาวตุลท่านที่มีคู่แล้วนะคะ อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง เรื่องห่างกันบ้างนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็จะลงตัว happy ending นะคะ ความรักมีความเข้าใจ บางคู่เกี่ยวกับการเดินทาง การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายร่วมกัน เกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ค่ะคุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ